60 วินาที รู้ครบจบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik ยางที่ดีจะส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพในการขับขี่ ให้การขับขี่นุ่มนวลราบรื่น แต่รู้หรือไม่ว่ายางรถยนต์ก็ส่งผลให้ช่วยประหยัดพลังงาน และสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย 20-30%ของการใช้เชื้อเพลิง และ 24%ของการปล่อยก๊าซ CO2 นั้น มีผลมาจากแรงต้านการหมุนของล้อ Rolling Resistance ของยางรถยนต์นั่นเอง การเลือกใช้ยางที่ไม่เหมาะกับการใช้งาน และเสื่อมสภาพแล้ว จะส่งผลให้แรงต้านการหมุนของล้อมากขึ้นทำให้รถยนต์ทำงานหนักขึ้นโดยไม่จำเป็น ดังนั้นหากเราเลือกประเภทและขนาดของยางให้เหมาะสมกับการใช้งาน เติมลมยางให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ เลือกเติมลมยางไนโตรเจนหมั่นตรวจเช็คและสลับยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเป็นประจำ ก็จะช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงาน และการปล่อยก๊าซ CO2 ได้อย่างง่ายดาย B-Quik พร้อมดูแลคุณทุกเรื่องยาง ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดทุกสาขาใกล้บ้านคุณ สอบถามเพิ่มเติมโทร 1153 ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik